พอเด็กน้อยอย่หาก็ตื่นนอนนอนแล้วอ่ะปวดขานะมาขี้หูดของไรเพิ่นให้เอาแบงมาให้ปูกกันนะเอามาใส่ถังมันหนาวแล้วีอ นี่กับแมน่นี่กับแม่ของโลลากับชูเลียนี่กับเจ้าหลินตั้งแต่น้อยเนาะที่เอาเปไปตลาดมาเนาะไปเปลี่ยนเปลี่ยนส่งให้เด็กน้อยกันเลยที่ไปหาบลูกเนาะตอนนี้เนาะ อากาศก็ขึ้มขึ้นพวกเจ้าอากาศหนาวพากกันเป็นไข่เป็นไอเนาะส่วนพอโลล่ากันเจ็บเอวนี่ก็เจ็บมาแตมือวันพะัสตอนแร้งเลยเนาะเจ็บมาแตหงการคือซิเมนเพื่อนนางบถือทาบดหรือจังใดเพิ่นว่าอันเจบนี่มันเจ็บแจ่เอวไปจนล้ไปจนหดหน้าแข้งสิฮะนะคอยก็บอกว่าเออมือวันซุกขันให้อัน นัดท่านหมอเด้อว่าให้ไปเบิงไปเบิงมามันเม็นอีอย่างแท้นะว่าให้พิ่นป่วไว,ไว,ไวัยวัยอย่างสินอผู้ชายนอเวลาเพาเว้าอย่างกระโบฟังอะนะเว้าอย่างกระเออเออเออบัดบัดเจ็บม้าแล้วกันมือที่สามแล้วด้มือนี้ฝันหลับแล้วเส,สเเร็จดีสิฮ่าจอง้อสำกงเข่ามือนี่กระพรอมแล้วเนาะ เด็กน้อยสิเอาไปกินอยู่หงเฮียนเนาะมื้อนี้มันมื้อวันจันทร์กม็มีหมักไม้เนาะคนละสองหน่วยเนาะคือตอนสิบมูจังซีละกาต้นสวยเนาะแม่นอันมีซีนมีชีสมีอันข้าวจีเนาะหรือว่าขนมปังเนาะแบ่งให้อันเด็กน้อยลินเนาะสเขาเจ้าอัน พ่อแม่ค่ะเจ้าโบทุกยากบบมีเงินซื้อสินะแบงปั่นของของดินเนาะ่อยเสียเอาไปล่างเพราะว่ามันอยากเปื้อนหานะเราไปล่างแล้วก็เสียเอาไปบนนั้นดีไซน์เคลื่อนพักเนาะมันเป็นบนทิมขี้เหงื่อาสั้นซะคันเสียเอาไปทิมกระโนเสียดายซื้อ <c oughs> พทันแล้วได้ไปหับลูกก่อนมืออื่นยังเหตุต่อพอเด็กน้อยอันหาก็ตื่นนอนนอนแล้วอ่ะปวดขานะแล้วปวดขาแต่เมื่อวันผ่าฮัดเนาะวันผ่าฮัดผุลับบอกว่าให้ไปอันหาหมอแม่ว่นนั้นเพื่อถาเบิ้ก่อนถามเป็นวันซุกอัน วันเสาร์วันอาทิตย์ขั้นว่ามันบเซาแล้วยังเสียนโทรไปหาหมอว่าสั้นว่าดีมือบานนี้เพื่อนั่นเบิงกันาหมอนอันน้าบีอยากบอกว่าสั้นว่ดีได้อ่ะนั่นโชคดีเนาะได้นัดท่านหมอโชคดีว่าสั้นเด้ โชคหี่บดีปันไดแต่ว่ากันยังไข้บุได้ทาหลายมือเนะอาะเพราะว่าราปวดขานะพอโลล่านะราปวดรถจองขาอันอันจองทั้งหน้าเนะหน้าแข้งค่ะนะหน้าแข้งรถจองนั่งกันยากมิจะนอนกันนอนเหยียดไข้เนี่ยเวลาลุกมาละจองมันจองแล้วเราเจ็บแห้งอะ บอกเพื่อนว่าไปหาหมอแล้วเจ้าเอาใบอันใบลาพักของท่านหมอ,อมือนี่เพราะว่ามือนี่ปกติเป็นมือเราเห็ดเบียกเนาะมือเราเห็ดเบียกเอาไปยื่นหงการนะนะเวลาเฮาโทฟไปครอบบานคอยขอพักเด้วยจังที่คอยอันบสบายคอยที่ไปหาหมอทั้งหงการกับเจ้าก็อยากเอาเอกสารเนาะอยากเอามาเบ่งบ้านเขาไปเทโบ อันคนที่ว่าเฮ็ดเบียกอยู่ที่นอเวลาเขาขาดขาดเบียกขาดการสีน่ะแมนอยู่ว่าเขาเฮ็ดเบียกอันเป็นโมงเนาะถึงว่าเขาสิขาดเบียกขาดการถามมือนั่นเขาว่าสีเป็นมอือที่เขาไปเฮ็ดเบียกแต่ว่าเขาไปพ่ได้เขาบังเอิญว่าเขาอันสบายเขาต้องได้ไปหาหมอแบบสิทางอันนายจ้างเนาะทางนายจ้างพวกเขา เขาเจ้าก็ต้องได้จ่ายเงินให้เนาะคือกับเขาไปเฮ็ดเวีพรตัว่าเขามีแต่เขาโปสบายสิหะนะเอาใบครอบโอสบายไปให้บังเทอท่านหมอกระสิได้ให้พักอยู่บ้านบังเทอท่านหมอเพื่อนกะเบิ่งตามอากาศนั่นแหละขันเพื่อนบบให้พักอยู่บ้านเพื่อนกะห้ยามากินแล้วการไปเฮ็ดเวียยตัวจังสิ

Euh, avant elle était très très... Oui. Oui. Mais Là, euh, je pense qu'elle a Non